โยสวัสดีครับผมก็มาเจอผมกบอยนะครับจานบอยเองนะครับผมวันนี้เราก็เปิดตัวมาก็ครบตี้นะก็เป็นตี้ใหญ่ของผมก็149ถึง150นะครับ149ถึง150ก็ตี้นี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแหละเซียน5นะครับตามวัตถุประสงค์นะครับ เมื่อหลายปีก่อนก็อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่ว่าเราเนี่ยโดนดูถูกหนักมากมีปัญญาเล่นแค่ขาด5นะครับมีปัญญาเล่นขาด5สมัยที่แบบหนุ่มๆอ้อๆอยู่มั้ง นะครับแล้วเราก็ดันมาจนถึงจุดนี้ ก็ไม่ได้ดันมามากมายก่ายกองอะไรนะครับ ก็น่าจะตี้เดียวนะครับ ก็อีกตี้อื่นก็จะเป็นตี้ดองเซียน2นะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันก่อนพอดี นักเลง FC เขาอยากเห็นด้วยเราก็จัดไป นะครับ เหรียญวอนะเหรียญวอตัวนี้มีอยู่ 6,800 นะฮะตัวแม่149นะครับแม่นางเมยูจิน 6,876 เหรียญนะฮะเหรียญชื่อเสียง เนี่ยเหรียญชื่อเสียง170เหรียญนะครับผมมีค่าเท่ากับเสริมดี 5,000 นะครับในกรณีที่มัน2เท่า มันก็จะขึ้นเป็น 10,000 นะครับ และเหรียญชิงเจ้ามีอยู่900กว่าเหรียญนะครับพุงอุนเดี๋ยวเราเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเราจะลง นะครับเสาร์อาทิตย์เราจะลง นะครับ ซึ่งมันจะไม่ค่อยมีนะครับ ต่อมาตัวถัดไป นะครับตัวถัดไปตัวผมตัว เมจินอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันขึ้น 1.2 ไปแล้วนะฮะเหรียญวอมันอยู่ที่ 6,500 นะครับ 6,500 แล้วก็เหรียญชื่อเสียงมีอยู่197เหรียญ เหรียญพุงอุนมีเหรียญพุงอุนช่วงชิงเนี่ยมีอยู่3เหรียญ นะฮะ แล้วก็ ชิงเจ้ามีกันอยู่93เหรียญสาเหตุที่มันน้อยเพราะมันแลกเพื่อขึ้น 1.2 นะครับแต่ไม่ได้ทำคลิป ก็เท่านั้นแหละนะครับไม่ได้ทำคลิป สั้นๆเลยไม่ได้ทำคลิปนะฮะ อ้าวอย่าแตกแถวอย่าแตกแถว กลับมาที่เดิมลูกโอเค ต่อมาตัวถัดไป นะตัวถัดไปตัวทวนตัวทวนตัวนี้ก็ขึ้น 1.2 ไปแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าแลกกันหมดแกะๆนะครับมีอยู่180เหรียญนะฮะมี180เหรียญชิงเจ้ามีอยู่146ป้ายนะครับเหรียญชื่อเสียงมีอยู่178นะครับเหรียญช่วงชิงมีอยู่5เหรียญนะฮะมีน้อย ไม่เยอะมาก ต่อมาตัวธนูเนี่ยดี ยังไม่เยอะ มีอยู่ประมาณ 400,000 ใช่แต่ถ้าเราจะดันขึ้นก็ 600,000 ขึ้นได้ ตอนนี้เหรียญวอมีอยู่ 9,915 เหรียญนะครับ เหรียญชื่อเสียงมี177นะครับ วอพุงอุนมีอยู่3เหรียญนะครับ ป้ายชิงเจ้ามีอยู่ 1,206 เหรียญนะครับผม อ๋อนี่ช่วงชิงอยู่นี่ อันนี้เหรียญอะไรอ๋อนี่เหรียญวิญญาณนะครับเหรียญในตกค้างวิญญาณ เหรียญช่วงชิงมีอยู่7เหรียญนะครับ ต่อมา ตัวหมอครับตัวหมอตัวนี้มีอยู่ประมาณ 300,000 นะฮะความดีล่าสุด นะครับมีเหรียญวอลอยู่ 9,783 เหรียญนะครับ เหรียญชื่อเสียงมีอยู่218เหรียญนะครับเสริมดี 5,000 นะฮะ ก็เหรียญช่วงชิงมีอยู่7เหรียญนะครับผม ป้ายชิงเจ้ายุทธก็มีอยู่722ป้ายนะครับ จุๆเน้นๆกันไปเลยใช่ไหม นะครับ ต่อมาตัวฮันกวาง เสียงเข้าไมค์แน่ๆเสียงรถ นะครับ ดังไว้ก่อน ไปไหนแล้วไปถึงปากซอยแล้วมั้ง ตัวฮันกวางนะครับตัวฮันกวางตัวนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดเดี๋ยวนะครับเราไม่ต้องรีบวับ มีอยู่เดี๋ยวนะความดีมีอยู่เท่าไหร่ ความดีมีอยู่ 690,000 กว่านะครับเกือบ 700,000 นะครับเหรียญวอมีอยู่ 5,955 นะครับ เหรียญชิงเจ้ามีอยู่ 1,017 เหรียญนะครับ วอพุงอุนมีอยู่10เหรียญจ้า เหรียญชื่อเสียงมีอยู่148เหรียญนะครับ วอวิญญาณมีอยู่9อันได้แต่ XP น้อยเนี่ย นะครับผมก็คาดว่า 1.2 ก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่มั้ง นะครับ ต่อมาเปลี่ยนตัวนะครับ ตัวดาบนะครับตัวดาบมีอยู่ 290,000 นะครับ 290,000 มีเหรียญวออยู่ 8,375 เหรียญนะครับเหรียญชิงเจ้ามีอยู่30เหรียญมีน้อยมากเพราะว่าเราแลกเล่นไปแล้ว นะครับ เหรียญช่วงชิงมีอยู่10เหรียญนะครับเหรียญชื่อเสียงมีอยู่143เหรียญด้วยกัน ต่อมาอีกตัวนะครับผมตัวกระบี่ นะครับตัวกระบี่มีอยู่ 220,000 นะครับ 50,000 นะครับผม เหรียญ ชิงเจ้าก็จะอยู่917ป้ายนะครับผม เหรียญวอจะอยู่ที่9,354 อันนะครับผม เหรียญช่วงชิงมีอยู่15เหรียญนะครับ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็วอวิญญาณมีอยู่20เหรียญครับ เหรียญชื่อเสียงมี199จ้าโอเควาร์ปเลยนะครับ โอเคฮะขณะนี้เราเอาตัวลงวอกันยกเตี้ยเอาง่ายๆเราลงยกเตี้ยแต่เราจะแบ่งเป็นฝ่ายธรรมะกับมาร นะครับก็รู้ๆกันอยู่ว่าธรรมะกับมารเนาะ โอเค ซึ่งอาจจะโดนด่านะเป็นตัวไก่ในวอนะครับ ตัวไก่มีแสงนะครับ ตัวไก่มีแสงเป็นล้าน ครับแม่ก็ลงกัน2ตัว เนี่ยเราให้ดูบรรยากาศนะครับ ให้ดูบรรยากาศก็ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะลงทั้งหมด8ตัวแบบวิ่ง8ตัวเลยเนี่ย วอรวมเนี่ยถามว่าเอ้ยวอแยกคลาสนี่ถามว่าผมได้วิ่งไหมไม่แทบไม่ได้วิ่งอะไรนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันเหมือนคนอื่นๆที่แบบเราไม่ได้กดยาเราไม่ได้มีของที่สำหรับ ลงวอเนี่ยก็สู้คนอื่นเขาไม่ไหวหรอกเนาะ นะครับก็ตามระเบียบครับ ล่วงเป็นใต้ต้นมะม่วงอะนะครับ ลงวอก็ประมาณ เดี๋ยวนะ วอก็เริ่ม 15จบ30นะครับเริ่ม15จบ30ก็วอ15นาที แต่ของคลาส4เนี่ยจะจบไวคลาสเซียน4น่าจะจบไว นะครับ เซียน5จะจบเต็มเวลานะครับโดยปกติแล้ว นะครับโดยปกติแล้วฝ่ายมารชนะเซียน5ส่วนเซียน4เนี่ยโดยปกติแล้วก็ ฝ่ายธรรมะชนะ นะครับ เดี๋ยวรอดู ใช่ป่าวะ เราดูต้องดูบาวอในตัวใช่ฝ่ายธรรมะชนะ อันนี้คือเรามาเก็บ buff ครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปเวลไงเราเก็บ buff 2รอบ ผมก็จะวิ่งเริ่มตั้งแต่ตัวแรกไปนะครับทำยังไงก็ได้ใช้ skill ทุก1นาทีนะ โอ้ มันไม่ผ่านด่านอะ มันไม่ผ่านด่านตัวที่สกัดเรา ตัวแรกเรายังไม่ได้ใช้ skill นะครับ บับตัวนั้นใช้ skill แล้วสบายมากเราก็วิ่งตัวอื่นต่อเลย เราไม่ได้เฝ้าอ่ะ อาจจะมีดราม่าอีก จานบอยเปิดตัวไก่ เป็นเรื่องปกติ เปิดตัวไก่แต่ไม่ได้ปั๊มนะเรามีทั้งสองฝ่ายแต่เราไม่ได้ปั๊มนะเอาจริงๆ ผมก็ตบล่วงได้นะบอกไว้ก่อนแต่ได้ผมบอกไม่ได้ คนอื่นตบก่อน มันวิ่งผ่านว่ะ วิ่งช้าเลย เฮ้ยตัวไก่นะไม่ใส่ของเห็นไหมฝ่ายมารนะ เอามันเลยไหม ตีไม่เข้ากว่า900สงสารตัวเอง บับบับบับ เฮ้ยตบหมออาจารย์ชอบอุ้ย อุ้ยนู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 ไม่ไหวไม่ไหว ตีมัน บับ ใช้ skill ก่อนคิดอะไรไม่ออกอ่ะใช้ skill ก่อน ส่วนมากเราเอาไว้ตีเนี่ย บอสหุ่นนะ หุ่นบอสนะ เราอยู่ในวงเราตีหุ่นบอสเนี่ย โอ้ยนินจาเดินผ่านเราก็ล่วงใต้ต้นมะม่วงแล้ว บับนี่ไงตัวไก่ จะมีตัวไก่วิ่งมาเราก็ตีครับ ไม่รู้ตัวไก่ใครนะ แต่ถ้าผ่านผมมาผมตีนะครับ อย่ามาว่าผมนะครับ ดักรออยู่นี่เปล่าอย่างน้อยผมได้หนึ่งตัวแล้วเนี่ยของแท้ มันไม่มา <laughs> มันไม่มาครับโอ้ชิบหายช่วยตีปั้นทีครับ ช่วยตีปั้นเหรอปั้นไหนนะปั้นนี้ อุ้ย บ่ได้ตีครับ มีคนเฝ้าอยู่ตีไม่ได้ อ้าวไม่ทัน เฮ้ยจบ โอ้ยไม่ทันได้ตีเลยโดนอะไรอ่ะ ยังไม่เห็นว่าตุยยังไงนะครับผมเข้าใจความรู้สึก นะครับ เฮ้ยนี่ตัววีตัววี วีเราวิ่งเลยติดเทอร์โบเลยครับจังหวะนี้ติดเทอร์โบเลยใส่เกียร์เลยฮะมันกะว่าจะไปตีหมอตรงนั้นแน่เลย ใส่เกียร์ฮะ บับเข้าให้นะครับ อ้าวไม่ได้ skill เอียงวะ มันก็เป็นอย่างสั้นเลยครับ ป๊อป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  บับนะ เราก็จะสลับวิ่งไปมาแบบนี้ ป้องกันการหลุด นะครับตัวยิงไกลมันจะได้เปรียบครับกดเมาส์กลางยิงเลยคิดอะไรไม่ออกยิงไว้ก่อน สู้เขาได้ไม่ได้ไม่รู้ กดเมาส์กลางเลยครับ อยู่ใกล้ใครกดเมาส์กลางส่วนมากผมตีหุ่นครับอันนี้ได้ชัวร์ครับ1 damage ได้ชัวร์ก่อนเราตุย คือเราวิ่งใหญ่ให้มันเด้งไงเอาง่ายๆวิ่งใหญ่เด้งอะครับ เนี่ยโอ้ไปกองอยู่ตรงนั้นวะ อ๋อกดไม่โดนเหรอ อ๋อบอสตุยแล้วอ้ายโดนล็อกขาขอบคุณครับพี่เอ้ย ผมมี ทีมงานคุมนะ มาด มีพวกเยอะ เราต้องยืนข้างตัวตึงๆฮะ เราจะได้ตึงไปกับเขา แต่มันจะวิ่งมาหาเราเลยล็อกขาบึ้มเราจะช่วยครับ ถึงเราจะช่วยไม่ได้ก็ตามที หมอเรายืนนิ่งดีวะ เดี๋ยวเราวิ่งดาบก่อนดาบเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ skill มั้งรู้สึก ควรได้ใช้แล้ว เดี๋ยวนะวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไอ้เจ้า เอ้ยตีไม่เข้า เราโดนอะไรตุยไม่รู้ บ้านโล่งมากเลยธรรมะครับ โล่งคือไม่มีใครมา ตบเลยฮะ มารไม่กล้าเข้าฮะ แต่มันถือว่าไม่มีการปั๊มหมอนะเอาจริงๆ หรือว่าไม่ผ่านเลนกลางเอาง่ายๆไม่ผ่านเลนกลางมากกว่า แล้วผมจะตีอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตัวให้ตี อันนี้แหละครับตัวให้ตีปาดได้ใช้ skill เราต้องเกิดทุกตัวเลยครับ เอามัน นี่แหละตัวนี้ บับเข้าให้ นะครับเดี๋ยวผมวิ่ง2ตัวนี้ก่อนธนู สบายแล้ว บับ บับ ทวนก็สบายแล้ว การที่เราได้ใช้ skill ก็สบายแล้ว มันก็ไม่ติดปัญหาเรื่องเราตัวละครเด้งไง เหลือ9 นาทีครับ เราต้องลากไปครับ9 นาทีเด้อ ช่วยกันน่าจะได้ บับ เร่งเกิดเลยเร่งเกิดเลยครับเร่งเกิดเลยครับ ตีหุ่นตีหุ่น เร่งเกิดเลย ตีหุ่นคือตัวเราไม่เด้งอยู่แล้วไง คน เรา โอ้ย แบบนี้มันตีตีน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 เต็มไปหมด ไอ้ตีไม่เขา โอ้โหซอยร่วงใต้ต้นมะม่วงเลยฮะ ไม่รู้จะไปตรงไหนเลยจ้า เอาไงดีจ้านายจ้า ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว เซียนห้ามานชนะ <coughs> ธนูใกล้105M เอาจริงๆถ้ามีของเนี่ยผมว่าผมเวลเรื่อยๆแบบเวลสายฟาร์มเนี่ยผมว่าสบายนะเราไม่ซีเรียสอะไรมากเนี่ยถ้าตัวมีของเนี่ยผมว่ามัน เราไม่เน้นมอนเยอะเราไม่เน้นมอน2ตัวเนี่ยเอาเน้นของตกก็พอ ของตกให้พอได้ขาย มอนเยอะเจ็บตัว เจ็บตัวเปลืองเอ็ม โอ้โหเกิดมาเนี่ยตุยเลยฮะ มา ตีบอสตีหุ่นตีหุ่น ตีหุ่นตีหุ่นไปตีด้วย จะตุยแล้วโอ้โหอย่างไว ตุยแล้วอ่ะ พอมีอย่างให้ตี โอ้โหมาถึงปั่นที ตุยเป็นกอง โอ้โดนอะไรวะ ชีวิต ทวนเนี่ยเอ้ยโดนทวนเนี่ย พอเราไม่โหดก็ตบเราจัง ไปตีไปตีไปตี นี่แหละ งานของเราก็คือตีตัวนี่ มันมาแล้ว บัฟก็ไม่ให้ มันหายไปไหนแล้ว มันตุยอย่างไววะ จัดการมันโอ้โดน30,000กว่า บ้าแล้ววาย เดี๋ยวนะ วิ่งทวนก่อน โอ้โหอย่างเยอะฝ่ายเพื่อนอย่างเยอะ ไอพินเนี่ย ไม่ตุย แย่แล้วตีพินไม่ตุย อ้าว อ้าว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  เหลือ5 นาทีจ้า บับ บับเข้าให้ นี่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  มันตุยก่อนใช้ skill เนี่ยแหละคือปัญหาครับ มันเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะ ครับมันเสี่ยงกับการที่แบบตัวละครเราจะเด้งออกจากวอไงฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปตีไปตี ปาด บอแมนบอได้ มันตุยก่อนครับภาพเราอาจจะ delay เรารู้ มีทางเดียวครับที่เราจะรู้ปาดนี่ไง ปาดตีตรงนั้นเลย คนมันตึง ดึงยังไงมันก็ตึง หุ่นบ่เกิดเนาะ หุ่นบ่เกิด หุ่นเกิดแล้วหุ่นเกิดแล้วหุ่นเกิดแล้วเอาไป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  ตึง ตึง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  ตึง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  บับ โอเค สวยงามตามท้องเรื่องครับ เราพยายามไม่ไปบวกไงฝ่ายแพ้ เอาจริงๆนะ เหมือนตัวผมเนี่ยก็ไม่แบบ แจกน้อยที่สุดอะนะ แต่ถามว่ามันแจกไหมมันแจกแหละ เดี๋ยวคนจะดาว บับ เพราะยังไงเนี่ยเอ้าทวน เฮ้ยพลาดได้ไงวะ ทวนเมื่อกี้ยืนไงไม่ได้ใช้ skill โอ้โห2 นาที ทวนเด้งก่อนวอจบ2 นาที เสียดายว่ะฝ่ายมารชนะด้วย เสียดายจังเฮ้อเฮ้อเสียดายจัง เกือบหล่อแล้วเดียว3 นาทีวอจบเนี่ยเกือบหล่อแล้วเดียวดันหลุดซะนั่น ถ้าลงไม่พูดไม่อะไรก็ได้เลยนะมันจะแบบสมาธิได้จดจ่ออยู่อะ ไม่หลงไง ว่าตัวไหนไม่ใช้ skill ตัวไหนได้ใช้ skill แล้วตัวไหนได้ตีแล้ว คือเวลาหลงอะเราก็จำไม่ได้ ตัวนั้นมันถือธนูเซียนสี่เปล่าวะมันเซียนสี่นี่หว่าหมอไม่ตุยแม้แต่ครั้งเดียว เหลือ2 นาทีครับ เสียดายมากเลย มันจะจบเลยได้บัฟวอลอยู่แล้วโอ้โห เป้าหมายคือบัฟวอลครึ่งชั่วโมงเนี่ยมีผลมากเลยนะไปตีม่อนเนี่ยคือได้ตัว4 ล้านเนี่ย4 ล้าน5 ล้านเนี่ย มันคือสุดยอดอะทุกคน อุ้ยตุย เหลือ1 นาทีอะจ้าเหลือ1 นาทีอะจ้า อุ้ยชัว ชัว ชัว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  ไม่ได้สักตัว เหลือ1 นาที ไม่เด้งแล้ว เด้งตัวเดียวฮะ มันพลาดไง ไม่น่าพลาดเนาะมาพลาดตัวทวนเมื่อกี้ตอนยืนเอ๋ยแน่เลยแบบยืนงง ว่าจะไปไหนดีเด้งซะงั้น มันก็มีเด้งอะนะ แต่ที่ด้าน2ถ้าจบไวไม่เด้งอะ เพราะว่าโดยปกติแล้วมันจะเด้งแบบ 2-3 นาทีสุดท้ายเนี่ยบางทีผมหลงไง อ๋อนี่ฝ่ายเดียวกัน วับเข้าให้ ก็เก่ง ดูอะไรวะ เนี่ยก็จบแล้วประมาณนี้ เฮ้ยทวนแบบเด้งหลุดก่อนแป๊บเดียวเองนะครับเสียดาย ก็เก็บเหรียญไปแบบนี้เลยครับ เอาบัฟวอลไปเวล บัฟวอลไปเวลเอาเหรียญไว้เก็บไว้สุ่มดีก็ประมาณนั้น ลงทีเป็นตี้ไง โอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย